เจ้าหน้าที่ตำรวจมหาสารคามจับกุมผู้ต้องหาลักลอบจำหน่ายยาบ้าในพื้นที่ตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามได้ผู้ต้องหาจำนวนสองรายนะคะพร้อมของกลางยาบ้ากว่าแปดร้อยเม็ดค่ะ พันตำรวจเอกนุติศักดิ์สุภาพผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามพันตำรวจโทภาสกรหินเทารองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามค่ะได้รับรายงานว่ามีผู้ลักลอบจำหน่ายยาบ้าในพื้นที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามจึงได้สั่งการให้พันตำรวจตรีสามารถจับเทียนสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนำกำลังเจ้าหน้าที่วางแผนจับกลุ่มผู้ต้องหาค้าสองรายพร้อมยาบ้าของกลางโดยผู้ต้องหารายแรกคือนายอุเทนหรือออฟเบ้านาคอายุสามสิบสี่ปีอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบหกหมู่ที่สิบเจ็ดตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยของกลางยาบ้าสองร้อยแปดสิบเม็ดส่วนรายที่สองชื่อนายพิทักษ์หรือโลมณีวงศ์อายุสามสิบเก้าปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหมู่ที่สิบเจ็ดตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยของกลางยาบ้าห้าร้อยเก้าสิบสี่เม็ดโดยเจ้าหน้าที่ทราบว่านายอุเทนหรือออฟเบ้านาคมีพฤติกรรมเสพและลักลอบจำหน่ายยาบ้าเจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ห้าสิบหกหมู่ที่สิบเจ็ดตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามซึ่งเป็นบ้านพักของนายอุเทนและพบนายอุเทนอยู่ที่หน้าบ้านนะคะจึงได้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่และเมื่อนายอุเทนทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามวิ่งหลบหนีแต่เจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้ค่ะโดยนายอุเทนได้รับสารภาพว่าได้ลักลอบจำหน่ายยาบ้าโดยนำยาบ้าซุกซ่อนไว้ภายในห้องนอนในบ้านและนำเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นก็พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ภายในห้องนอนจำนวนสองร้อยแปดสิบเม็ดโดยนายอุเทนได้ให้การว่าซื้อยาบ้ามาจากนายพิทักษ์หรือโลมณีวงศ์คนในหมู่บ้านเดียวกันจำนวนสามถุงถุงละสองร้อยเม็ดรวมหกร้อยเม็ดในราคาถุงละ แปดพัน บาทและได้ขายยาบ้าไปจำนวนหนึ่งแล้วซึ่งในระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าทำการควบคุมตัวนายอุเทนนั้นก็มีชาวบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามท่าทางมีพิรุธเจ้าหน้าที่จึงได้แบ่งกำลังอีกหนึ่งชุดนะคะเข้าแสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นและต่อมาจึงทราบว่าชาวบ้านที่อยู่ถนนอีกฝั่งก็คือนายพิทักษ์หรือโลมณีวงศ์อายุสามสิบเก้าปีซึ่งก็เป็นคนเดียวกันกับที่นายอุเทนให้การซักทอดโดยนายพิทักษ์หรือโลยอมรับว่านำยาบ้ามาจำหน่ายจริงและซุกซ่อนยาบ้าจำนวนหนึ่งไว้ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหมู่ที่สิบเจ็ดตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามและนำเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นภายในบ้านก็พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่จำนวนห้าร้อยเก้าสิบสี่เม็ดเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรขวาวใหญ่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ